สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับภาษาเยอรมันกับ Jacky อีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยมาแต่งประโยคง่ายๆ โดยการรู้เทคนิคค่ะ นั่นก็คือเราจะไปรู้อะไร <laughs> เราไปดูกันค่ะ โอเค เรามาดูกันค่ะ สิ่งที่จำเป็นที่จะต้องใช้ในการต่อประโยคหรือว่าแต่งประโยคเนี่ย เราจะต้องจำหรือว่าเราต้องเรียนคำศัพท์ค่ะคำศัพท์ตัวไหนเอ่ยคำกริยานั่นเองคำกริยาในภาษาเยอรมันเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคำกริยาเนี่ยจะทำให้เราแต่งประโยคได้นะคะคำกริยากำหนดทุกอย่าง นักเรียนของแจ็คเนี่ยหลายคนเนี่ยจะได้ยินบ่อยมากคำกริยาคือพระเจ้านะคะ แล้วก็เราจะถ้าเกิดเราเรียน RI อย่างเงี้ย ก็จะยัดคำกริยาให้ก่อนเลย เพราะว่าอะไรคำกริยาสำคัญที่สุดแล้วก็เป็นพระเจ้าแล้วก็บอกว่าฉันต้องการอะไรในประโยค ในประโยคภาษาเยอรมันเนี่ยเราจะมีประธานนะคะ แล้วก็กริยาหลังจากนั้นค่อยว่ากันอีกทีนะคะ สิ่งที่ต้องจำในคำกริยาคือ 1. ตำแหน่งคำกริยาอยู่ตรงไหนนะคะตำแหน่งไหนหรือว่าอยู่ถ้าเกิดเขาอยู่ตำแหน่งที่2นะคะ เราก็จะบอกว่าได้ว่าประโยคตัวนี้เป็นประโยคบอกเล่านะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเขาอยู่ตำแหน่งที่1นะคะเขาก็จะกลายเป็นคำถามทันทีเนาะตำแหน่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างกัน อันที่2ค่ะคำกริยาผันกับประธาน ประธานหรือประธานเนี่ยของภาษาเยอรมันเนี่ยจะมีอยู่ 2 ตัวนะคะ คือ ich du er sie es แล้วก็ทุกคำที่มี der die das อยู่ข้างหน้านะคะ แล้วก็คำกริยาเนี่ยจะต้องบอกด้วยว่าเราจะต้องเวลาคนแต่งหรือเราเนี่ยจะแต่งนะคะ เราต้องบอกด้วยว่าคำกริยาตัวเนี้ยเราจะใช้ในรูปของปัจจุบัน อนาคตหรือว่าอดีตนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายค่ะ ตัวสุดท้ายคือเราต้องจำว่าคำกริยาตัวนั้นน่ะต้องการกรรมแบบไหนนะคะกรรม dative หรือ accusative แล้วก็ใช้ preposition ตัวไหนบ้างนะคะ ตัวนี้จะสำคัญ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะจะเป็นพื้นฐานเนาะ อันดับแรกเหมือนที่บอกนะคะ นั่นก็คือเราต้องจำว่าคำกริยาตัวหนึ่งเนี่ยคำว่า gehen คือกริยา กริยาในภาษาเยอรมันคืออะไร คือการเคลื่อนที่ค่ะ เคลื่อนที่จากตรงนั้นไปตรงนี้นะคะ การจับอะไรสักอย่าง การทำกับข้าว การกินนะคะ การนอน ใช่คำกริยาหมดเลยนะคะ แล้วก็คำกริยาเนี่ยจะต้องผันกับประธานนะคะ ich du er sie es wir ihr sie ใหญ่ sie เล็กนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็จะมีพวก der die das นะคะ der die das ก็มาจาก er sie es นั่นเองเนาะ der die das ก็สามารถเป็นประธานได้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะสำคัญสุดๆเลยนะคะ เราต้องผันได้นะคะ ตัวต่อไปค่ะสิ่งที่จะต้องจำหรือว่าต้องรู้นะคะ นั่นก็คือตำแหน่งของคำกริยานะคะตำแหน่งของคำกริยาตัวที่1นะคะ นั่นก็คือตำแหน่งที่2เนาะ ถ้าคำกริยาอยู่ตำแหน่งที่ 2 แล้วมีจุดข้างหลังนะคะ คือประโยคบอกเล่า เพราะฉะนั้นเวลาเราเล่าอะไรให้ใครฟังเนี่ย บางครั้งเขาจะ kommentiert แต่ว่าบางครั้งเนี่ยเขาจะไม่ตอบ เพราะฉะนั้นการบอกเล่าคือการบอกนะคะ บอกเล่าให้ฟังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จะไม่มีการตอบ ja nein ทั้งนั้นนะคะตำแหน่งของเขาตำแหน่งของคำกริยาอยู่ตำแหน่งที่ 2 เพราะฉะนั้นเวลาทุกคนแต่งประโยคจะต้องรู้ว่าตัวเองเนี่ยจะแต่งประโยค คือเอาคำกริยาวางไว้ตำแหน่งที่เท่าไหร่ แล้วต้องผันใครคือประธานนะคะ แล้วก็ตัวต่อไปค่ะ นั่นก็คือตัว gehst นะคะ Ich gehe nach Hause ฉันจะกลับบ้านแล้วนะนะคะ Gehst du nach Hause นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำกริยาที่อยู่ตำแหน่งที่ 2 แล้วย้ายมาอยู่ตำแหน่งที่ 1 เขียนตัวใหญ่นะคะ เขาจะกลายเป็นคำถามทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นเครื่องหมายเนี่ยจะอยู่ข้างหลัง แต่ถ้าเวลาเราพูดเราจะมองไม่เห็นเครื่องหมาย ไม่สามารถมองเห็นเครื่องหมายได้ เราต้องสังเกตคำกริยา เพราะฉะนั้นตำแหน่งของคำกริยาสำคัญที่สุดเลยนะคะ โอเค เราไปดูตัวต่อไปค่ะ เหมือนที่บอกนะคะคำกริยาเนี่ยจะเกี่ยวพันกับเรื่องของอนาคตปัจจุบันแล้วก็อดีตนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาแต่งประโยคจะต้องนึกนะคะว่าเราจะใช้ปัจจุบันอนาคตหรือว่าอดีตนะคะ มันผ่านมาหรือยังเนาะตัวนี้นะคะ โอเค ตัวนี้ตัวอย่างเช่นนะคะ อนาคตสมมุติว่าใช้คำว่า gehen ใช่ไหม Ich werde gehen นะคะ ตัวสุดท้ายเนี่ยคือ en คือไม่ผันนะคะ ตัวที่ผันคือ werde ตัวนี้เราสังเกตได้นั่นก็คือพูดในเรื่องของอนาคตคือยังไม่ได้ทำนะคะ ฉันจะไปนั่นเอง werden แปลว่าจะนั่นเองเนาะ แล้วปัจจุบันล่ะคะ ich gehe เนาะเวลาเราแต่งประโยคนะคะ เพราะฉะนั้นจุดได้เลยเพราะว่า gehen ไม่ต้องการกรรมนะคะ แล้วก็อดีตค่ะ ich ging นะคะ อดีตเขียนนะคะ อดีตเขียน อดีตมันก็จะมี 3 อดีตนะคะ 1 อดีต Präteritum 2 อดีต perfect ที่ใช้พูดนะคะ หรือว่าไม่100%นะคะ ใช้พูดแต่ว่าไม่100%นะ บางครั้งเราใช้เขียนด้วยนะคะ แล้วก็มีเรื่องของ Plusquamperfekt เนาะ ตัวนี้ก็จะมีเหมือนกันในรูปของอดีตนะคะ แล้วก็ ich bin gegangen นะคะ อันนี้อดีตพูดนะคะ อดีตมันก็จะมีใช้เยอะก็คืออดีตพูดกับอดีตเขียนแต่ไม่100%นะคะ โอเค อันนี้คือเรื่องของเวลา เวลาเราแต่งเราต้องนึกด้วยว่ามันเกิดขึ้นหรือยังหรือยังไม่เกิดขึ้นนะคะ โอเค เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ แล้วอันตัวต่อไปนะคะ <laughs> ตัวอย่างอันต่อไปนะคะ นั่นก็คือเราต้องรู้ว่าคำกริยาตัวหนึ่งเนี่ยต้องการกรรมหรือเปล่านะคะคำกริยาคำว่า gehen เนี่ยต้องการกรรมไหม เวลาเราเรียนเราต้องเรียนด้วยนะคะ นั่นก็คือคำกริยาคำว่า gehen เนี่ยไม่ต้องการกรรม เวลาเราแต่งประโยค ich gehe จุดเลยได้ไหม ได้นะคะ nach Hause ไม่ใช่กรรมของgehen นะคะ nach Hause เป็นการบอกสถานที่นะคะ สถานที่ เพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่ใช่กรรมนะคะ โอเค ตัวต่อไปค่ะคำกริยาที่ใช้กับ Akkusativ เราต้องเรียนคู่กัน เวลาเราเรียน sehen เราต้องเรียน Akkusativ ด้วย เราถึงจะแต่งประโยคได้นะคะ ประธานเรามี gehe ผันนะคะ แล้วก็ einen Hund der Hund นะคะ Hund เนี่ยคือ der นะคะ der Hund เวลาเรามาผัน einen einen แปลว่าหนึ่งหนึ่งตัวนะคะ Ich sehe หมาหนึ่งตัวนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่า sehen เนี่ยลองนึกดูนะคะ เวลาเรา sehen เนี่ยใครเป็นกรรม กรรมคือคนที่ถูกกระทำนะคะ เราเห็นอะไร เราเห็นหมาใช่ไหมคะ ตัวต่อไปค่ะ ก็คือกรรมที่ใช้กับกรรมรอง นั่นก็คือกรรม dative นั่นเองเนาะ ตัวนี้เช่น helfen นะคะ เวลาเราแต่งประโยคประธานของเรามีค่ะ อยู่ตำแหน่งที่ 2 มีจุดข้างหลังแสดงว่าเป็นการบอกเล่านะคะ Ich helfe helfe ใครคะ die Frau หรือเปล่า Nein นะคะ เพราะว่า dative ของ die Frau คืออะไรเอ่ย คือ der นั่นเอง เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้ helfen เนี่ย เราต้องใช้ dative ที่เป็นกรรมรองนั่นเอง ตัวสุดท้ายค่ะ นั่นก็คือทุกคนจะต้องรู้เวลาเรียนคำศัพท์นะคะ คือรู้ตัว เช่นคำว่า warten บวกกับ auf แล้วก็บวกกับ Akkusativ เพราะฉะนั้นประธาน warte ต้องมี auf ในประโยคนะคะ แล้วก็ Akkusativ ของมันนะคะ มันเนี่ยคือ der ใช่ไหมคะ Akkusativ ของเขาคือ den นะคะ ถ้า I ก็จะเป็น einen นะคะ ถ้า my ก็จะเป็น meinen ถ้า dein ก็จะเป็น deinen นะคะ อันนี้หนึ่งตัว หนึ่งตัว อันนี้หนึ่งคนนะคะ Entschuldigung อันนี้ของฉันนะคะ อันนี้ของเธอเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะของการสังเกตก็คือถ้าลงท้ายด้วย an เนี่ย มันจะมีอยู่ 2 ตำแหน่ง ตำแหน่งแรกคือ accusative ที่มาจาก der นะคะ แล้วก็ตำแหน่งที่2เนี่ยคือplural ของ dative นั่นเอง เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องดูนะคะ ถ้าข้างหลังเนี่ยไม่ใช่ Männer นะคะ Männer นะคะ ตัวนั้นเนี่ยจะเป็นplural ตั้งแต่ 2 อันขึ้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยคือ คืออะไรคะ Dativ หรือว่า Akkusativ Akkusativ นะคะ เพราะว่าอะไร เวลาเราเรียนคำศัพท์เนี่ย เราเรียน auf กับ Akkusativ เราไม่ได้เรียน auf กับ Dativ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็น Dativ ไม่ได้นะคะ แล้วก็ Dativ เนี่ยคือกรรม Akkusativ คือกรรมของภาษาเยอรมันนะคะ แล้วกรรมในภาษาเยอรมันมีอยู่ 3 แบบนะคะ 1 Akkusativ 2 Dativ 3 Genitiv นั่นเอง โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ วันนี้นะคะเราก็ได้เรียนไปแล้วเนาะว่าในภาษาเยอรมันเนี่ยเวลาเราจะแต่งประโยคนะคะ เราต้องเรียนคำกริยาก่อนเลยนะทุกคนหลายคนเคยถามมานะคะเออ Jacky ไม่เรียน grammar ได้ไหมนะ <laughs> ไม่เรียน grammar ได้ไหมขอแสดงความเสียใจด้วยไม่ได้จริง ๆ ค่ะ เพราะว่าอะไร grammar จะทำให้เราพูดได้ถูกต้องเขียนได้ถูกต้องด้วยนะคะ แล้วก็แต่งประโยคได้เองนะคะ โดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นวันนี้เราลากันไปก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วิดีโอนี้ลาไปก่อน Tschüss.